สำหรับนะครับตัวเลขตัวอักษรนะแล้วก็สิ่งของนำโชคนะครับของชาวราศีกรกฎนะครับอ้าวมาดูกันนะตามตำราโบราณเขาแถลงไขไว้ว่าอย่างไรเราก็ไปรับฟังกันสักนิดหนึ่งเขาบอกงี้นะ ดวงจันทร์เนี่ยนะครับนะเป็นดาวที่ปกป้องปกปักรักษาชาวราศีกรกฎนะครับ ส่วนเทพผู้พิทักษ์เนี่ยคือเทพไดอาน่าโอ้โหแม่ Wonder Woman นะว่ากันอย่างนั้นนะครับนะเออเขาเรียกว่าเทพธิดาแห่งการล่าสัตว์และเกษตรกรรมนะครับนะทั้งยังเป็นแม่ของลูกๆจำนวนมากอีกด้วยนะครับคุณจึงได้รับอิทธิพลนะของเอ่อความมีจิตใจกว้างขวางเนี่ยนะครับมามาจากเทพไดอาน่านะครับมีความสุขุมเยือกเยือกเย็นนะและมีสัญชาตญาณของความเป็นแม่นะครับแม้จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็สุดแล้วแต่นะครับนะเขาเรียกว่ามันมี feeling นี้อยู่ลึกๆนะครับอ้าวมาดูกันในเรื่องของสิ่งของนำโชคดีกว่าเมื่อกี้เกริ่นกันมาเยอะแล้วนะมาฟังเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเขาบอกว่าของใช้กระจุกกระจิกสีขาวนะครับนะอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆนะครับ สีขาวจะนำโชคให้คุณนะสีม่วงอ่อนและสีฟ้าน้ำทะเลนะครับเรื่องอาหารการกินล่ะเขาบอกว่าคุณควรรับประทานนะพวกสาหร่ายให้มากๆนะครับแล้วร่างกายคุณจะแข็งแรงนะครับอ้าวจะไปกินเท่าแก่น้อยจะไปกินมาชิตะอะไรก็แล้วแต่นะหรือว่าโอทงโอท็อปนะเน้นเป็นในเรื่องของสาหร่ายนะครับหรืออาหารญี่ปุ่นนะก็เน้นเป็นเรื่องของสาหร่ายนะก็จะทำให้สุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงนะครับตัวเลขมงคลของชาวราศีกรกฎก็บอกว่าเลขแปดเนี่ยนะนำโชคนำลาภมาให้กับคุณนะครับตัวอักษรตัว H H นี่ก็ H ฮ่องกงนะครับนะ N N ก็คือ N new นะหรือว่า N normal ก็สุดแล้วแต่นะครับ จะเอาไปใช้ในเรื่องของเอ่อการตั้งชื่อร้านตั้งชื่อธุรกิจอะไรดีหมดนะครับนะเขาบอกงี้นะสิ่งของที่นำโชคนำลาภเนี่ยนะครับเขาบอกว่ากระจกนะแบบมีด้ามถือนะครับแล้วก็ในเรื่องของของใช้ด้วยนี่ก็เรียกว่าใช้เข็มขัดหนังนะแล้วก็เสื้อคอโปโลไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงไป adapt ใช้เนี่ยนะจัดได้ว่าดีนะครับสถานที่นำโชคนะเขาบอกว่าบริเวณลานวัดเนี่ยเป็นสถานที่นำโชคนำลาภมาให้กับคุณนะครับอ้าวยังไงก็นะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม